กับเพื่อนก็ไม่พูด เขาพูดกับจูมงไหม ไม่พูด พูดกับโบ๊ทไหมครับลูก ทำไมไม่พูด ตอบแม่มาสิ เพราะอะไร ไม่ชอบพูด ไม่ชอบพูด เดี๋ยวนี้ครับเป็นแล้วนะคะ ครับเป็นแล้ว เขาเรียกว่าทุกวันนี้ต้องสื่อสาร เล่น Facebook ไหมเนี่ย ไม่ครับ ไม่สื่อสารเลย เล่นไลน์ไหม ไม่เล่น ครูประจำชั้นมีไลน์กลุ่ม เวลาครูสั่งงานอะไรก็อ่านเฉยๆไม่ตอบโต้ โอ้ดีจังเลย ทีนี้เนี่ยลูกจะต้องพูด แม่ถามว่าตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจครับ
เมื่อเช้านี้แม่เห็นกระรอก กระรอกก็เลยถ่ายรูปไว้แท็กเตอร์ มันร้อง ตัวเองเคยเห็นกระรอกไหม เวลามันร้องนี่มันกลัวหรือว่ามันงูกัดมัน มันเป็นยังไงมันถึงร้อง ร้อง ร้อง ร้องมากๆเลยกระรอก เพราะว่าตัวเองแท็กเตอร์นี่ไปยิงนกตกปลา ยิงกระปอมบ้านเราเน่ะ เคยไหม โอ้ไม่เคย แม่เห็นกระรอกตัวนั้นเนี่ยมันกระวนกระวาย มันจะต้องมีอะไร เคยเห็นกระรอกเผือกไหมลูก โอ้ไม่เห็น บ้านแม่มีกระรอกเผือกตั้ง 4-5 ตัว มันวิ่งตามสายไฟนะ ตัวเองไม่เคยเห็นกระรอกเหรอลูกล่ะ ไม่เคยเห็นกระรอกเผือกเหรอลูกล่ะ แม่อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่พูดฮะตอบแม่มาสิ ตอบแม่มาสิทำไมถึงไม่พูดไหนลองตอบแม่มาสิ เช่น ไม่อยากพูด ไม่อยากพูดเหรอลูกเหรอ เหรอ เพราะอะไรถึงไม่อยากพูด